สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับตายอดพาแซ่บครับผม มื้อนี้สิพามาอ่อมหมูใส่บักแข้งหรือบักเขือพวง บักงูเงี้ยว บักแตง ตุ๋นหมูให้นิ่มๆ จักหน่อยก่อน จั่งอันนั้น ให้น้ำแห้งก่อน จั่งเอาผักใส่เด้อพี่น้อง มันจั่งสิกินแซ่บ มันจั่งสินุ่ม ตุ๋นให้หมูมันนุ่ม ให้เนื้อหมูมันนุ่ม ให้น้ำแห้งจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง พอน้ำแห้งแล้วจั่งเอาผักลง ผักก็จะมีบักงูเงี้ยว บักแตง บักเขือพวง บักเขือเปราะ สามสี่อย่างครับ เป็นผักรวม ถ้าหมูบ่นุ่มมันสิบ่แซ่บครับ ต้องตุ๋นจักหน่อยให้หมูมันนุ่มก่อน เอาครับ เอาผักลงเลยครับพี่น้อง ต้องซอมๆ เบิ่งก่อน ให้น้ำมันแห้งจักหน่อย พอน้ำแห้งแล้วจั่งเอาผักลงทีเดียวไปเลย เป็นอ่อมผักรวมพี่น้อง มันเป็นผักสด ผักหน่วย พวกมะระ พวกงูเงี้ยว พวกมะเขือเปราะ มะเขือพวงครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักใบมัน เชิญผู้สาวมากินเนี่ย ผู้สาวก็มี ผู้สาวย่างไปย่างมา ข้อยก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ ตาก็เหลียวเบิ่งแต่ผู้สาว ปากก็บรรยายไปเรื่อยๆ ผู้สาวก็มีแต่คนงามๆ ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้ ผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า เกลืออย่าใส่เด้อ มันสิเค็ม อย่าลืมผักอีตู่เนี่ย ถ้าบ่ใส่ผักอีตู่สิบ่แม่นอ่อมนะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ไปพร้อม ผักอีตู่ใส่แล้วโคโลเคเลเคเลเคโล โคเคโคเค ให้มันเข้ากันโลด โคโลเคเลให้มันเข้ากัน พอมันเข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลย แม่นางเพิ่นรอกินอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิโมโหหิว เพิ่นสิฮ้ายละ เพิ่นโมโหหิวแล้วเพิ่นสิฮ้าย ฟ้าวตักเสิร์ฟให้เพิ่นทันใจ ฟดรัวๆๆๆๆ อยู่ เป็นตาแซ่บแฮง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้แหละครับผม ถึงเวลาได้เฮ็ดกินแล้วครับ ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟให้แม่นางนั่นล่ะกิน เอาเสิร์ฟ จาน จานอยู่ในจาน จานบ่มีก็กะละมังอะ มา มาเดมานี่มาละ โอ้ย คือซ่าแท้ มันสิเปื่อยหมดแล้วนี่ผัก ผักสิเปื่อยหมดแล้วนี่ จานยังบ่มาอยู่ มา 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 เดี๋ยวโมโหหิวเด้ โอ้ มื้อนี้ได้กินแล้ว ออมหมูใส่ผักรวมนี่แซ่บแฮง อาหารจานโปรดเลยมื้อนี้ ซดน้ำฮ้อนๆ มาพี่น้อง ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว แถวแถวแถว